เดี๋ยวช่วงนี้เรามา พูดคุยกับอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI วันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ
ครับ
นั่นคือบริษัท The KLINIQ คลินิกเวชกรรมจำกัดมหาชน ตัวย่อหลักทรัพย์คือ KLINIQ นะฮะ KLINIQ นะฮะ
ครับ
KLINIQ ราคา IPO 24 บาท 50 สตางค์คุณสุภชัยครับ
ครับ
ลักษณะธุรกิจเนี่ยเป็นคลินิกเวชกรรมด้านผิวหนังความงาม
อือหือ
ศัลยกรรมตกแต่งและการดูแลป้องกันฟื้นฟูสุขภาพ ก็ดีแหละฮะ พวกสิวหลุมสิวรอยสิวฉีดผิว
ครับ
นะฮะฉีดสลายไขมันกระชับรูปร่างฟิลเลอร์ทรีทเมนต์ศัลยกรรมจมูกอะไรต่างๆ
อืม
เหล่านี้ก็ถือว่า
ครับ
ครบวงจรอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจแล้วก็แผนการสร้างมูลค่าเพิ่ม
อือหือ
หลังจากได้เงินระดมทุนไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนายแพทย์อภิรุจ ทองวัฒน์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ The KLINIQ คลินิกเวชกรรมหรือว่าหุ้น KLINIQ นั่นเองนะครับ สวัสดีครับนายแพทย์อภิรุจครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหมอเติ้ลนะครับนายแพทย์อภิรุจทองวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับแม่ผมขออนุญาตเรียกคุณหมอแล้วกันนะฮะคุณหมอครับ
ครับผมได้ครับ
ครับเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ทำความรู้จัก KLINIQ สักนิดหนึ่งฮะว่าโครงสร้างตัวของธุรกิจและก็รายได้ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
The KLINIQ ของเรานะครับอยู่ในกลุ่มธุรกิจ Health and Beauty ก็คือการแพทย์และความงามนะครับซึ่ง เราเนี่ยมี4แผนกหลักของ The KLINIQ ก็คือแผนกผิวหนังนะครับอันที่2คือแผนกดูแลรูปร่าง อันที่3แผนกศัลยกรรมตกแต่ง แผนกที่4ก็คือแผนกเรื่องของดูแลสุขภาพฟื้นฟูชะลอวัยพวกนี้ครับหรือเรียกง่ายๆก็จะมี Skin Body Surgery Wellness นะครับอันนี้คือ4แผนกหลักของเราที่เหลือเป็นพวกขายเวชสำอางใน KLINIQ ครับ สัดส่วนรายได้นะครับหลักๆเนี่ยจะมาจากแผนก Skin กับ Body มากสุดนะครับเพราะว่า2แผนกนี้เป็น เรื่องของที่มีฐานลูกค้าเนี่ยใหญ่เป็นมาตลาดที่ใหญ่นะครับ
ครับ
รองลงมาก็จะเป็น Wellness เพราะว่า Wellness เนี่ยเราเริ่มทำมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้ว
อือหือ
นะครับอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น
ครับ
แผนก Surgery ศัลยกรรมตกแต่งนะครับเราเพิ่งเปิดศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งที่ใหญ่ที่สุดในสยามสแควร์ไป700ตารางเมตรเมื่อประมาณ Q2 ปลาย Q2 ปีนี้ครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากทั้ง4สัดส่วนโครงสร้างเนี่ยตัวเนี้ยในแง่ของโอเครายได้เราก็คงเห็นแล้วก็ตัวรองสกรีนเนี่ยแต่อาจจะมีมามากสุดแต่ในเชิงของอัตรากำไรหรือตัวทำกำไรมากสุดเนี่ยมากในกลุ่มไหนฮะคุณหมอฮะ
เราคาดการณ์นะครับว่าอนาคตตัวศัลยกรรมเนี่ยเนื่องจากว่าศัลยกรรมจะมี ticket size ที่ใหญ่นะครับเราคาดหวังว่าจะมี
อือฮึครับ
margin ที่ดีกว่าในอนาคตแต่ว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าพอเทียบกันเป็นจำนวน
อือฮึ อือฮึ
absolute number แล้วครับยังไงตัว
ครับ
skin กับ body ก็ยังมีเป็นก้อนเค้กที่ใหญ่กว่าเยอะมากๆนะครับ
อืมนะครับครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าก็มีอยู่4กลุ่มในแง่ของธุรกิจของ KLINIQ นั่นเองนะครับแล้วก็ดูแล้วก็ตัวของเรื่องของผิวหนังและความงามอันเนี้ยตอนเนี้ยก็คือเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แต่ว่าศัลยกรรมจะเป็น star สำหรับเราในอนาคตถูกปะครับ ครับ
อืม
ครับคุณหมอฮะ
อ่ะโอเคนะครับเห็นขาย IPO ครั้งนี้ก็ 1,470 ล้านบาทก็ถือว่าระดมทุนค่อนข้างจะเยอะเลยทีนี้แผนการใช้เงินฮะนำเอาเงิน IPO ไปขยายผลไปสร้างมูลค่าเพิ่มนี่ วางแนวทางการดำเนินการไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับคือต้องย้อนก่อนว่า The KLINIQ เราเปิดมา 13 ปีแล้วนะครับ ก็โต Double Digit มาทุกปีนะครับ
ครับ
เป็นการโตเป็นแบบ Conservative ด้วยตัวเงินทุนของเราเองนะครับ คือเราเป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตหลังจากได้เงินระดมทุนจาก
อือฮึ
IPO มาแล้วเนี่ยหลักๆในนี้เลยก็มาจากในเรื่องของการขยายธุรกิจมากกว่าไม่ว่าจะเป็นการขยายสาขา
ครับ
ครับ
นะครับการเปิดศูนย์ศัลยกรรมเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าศูนย์ศัลยกรรมที่เดิมเริ่มเต็มนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เป็นการลงเครื่องมือแพทย์เติมในสาขาเดิมที่เครื่องมือแพทย์อาจจะยังไม่ครบอาจจะประมาณเกรด
อือฮึ
B อย่างเงี้ยแต่ต้องการให้เป็นเกรด A นะครับ
ครับ
ก็ต้องมีการลงเครื่องมือเพิ่มครับที่เหลือก็เป็นเรื่องการพัฒนาระบบ
อือฮึ
IT รองรับการขยายสาขาเงินทุนหมุนเวียน อันนั้นเป็นส่วนน้อยครับ
อืม
ครับ
พูดถึงความต้องการหรือว่า demand นะครับซึ่งก็แน่นอนเรื่องของการเสริมความงาม มันก็เป็นกระแสเนี่ยมันยังฮอตฮิตเหมือนกับในอดีตไหมแล้วก็อนาคตมันจะฮอตฮิตกว่าเดิมอีกหรือเปล่าและการที่เราจะไปลงทุนพวกเครื่องมือนะฮะเพิ่มเติมไปขยาย Facility เพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยมันจะมี demand ที่เข้ามา อย่างเพียงพอไหมครับ
ครับคือจริงๆต้องบอกว่า เราเป็นธุรกิจ Health and Beauty นะครับ เพื่อนบ้านเราคือธุรกิจ
อืม
Healthcare กับธุรกิจ Beauty นะครับสองอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่โตเป็น megatrend โตขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ในเฉพาะธุรกิจ Health and Beauty ของเราเองเนี่ยมี research ของต่างประเทศนะครับเขาวิจัยมาว่า ตลาด Aesthetic Market คือการแพทย์ความงามในประเทศไทยครับตอนนี้มีมูลค่าประมาณ 60,000 กว่าล้านนะปี 2022 ในอีก 8 ปีหรือประมาณ 2030 นะครับมูลค่าตลาดของเฉพาะเรื่องการแพทย์ความงามนะครับ จะโตเป็นประมาณ 130,000 กว่าล้านบาท ก็ตีก็ประมาณ 2 เท่าเลยภายในประมาณ 8 ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งเราก็มองว่า The KLINIQ เราเองเนี่ยเป็นผู้นำในกลุ่ม
อืม
Health and Beauty อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรามองว่าเราเนี่ยจะเติบโต ahead market อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าเทรนด์ในอนาคตเนี่ยเรามองไว้ว่ายังไง นอกจากตลาดโดยรวมมันจะโตขึ้นแล้วนะครับ เราเห็นเทรนด์อีกหลาย ๆ อย่าง เช่น สมัย 10 ปีที่แล้ว The KLINIQ เนี่ยมีกลุ่มลูกค้าผู้ชายประมาณ 10% เองไม่ถึงเลยซ้ำตอนนี้มา
ครับ
track ดูแล้วเนี่ยประมาณ 30-40% นะครับ แต่ว่า มันเป็น universal มากขึ้นนะครับ ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงมากขึ้นนะครับ ทุกคนกล้าเปิดเผยมากขึ้นว่า
อืม
อืม
ฉันไปทำอะไรมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง skin หรือ body หรือว่า surgery นะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเรามองว่าอนาคตต่อไปเนี่ยคนที่อยู่ในตลาด aesthetic market ก็คือการแพทย์ความงามที่เป็นระดับ mass นะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มมองหา service หรือบริการที่พรีเมียมมากขึ้นนะครับ เพราะ The KLINIQ เราเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม 5 ดาวที่เป็น premium service นะครับ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่ม mass เนี่ยก็จะเดินเข้ามาในกลุ่มพรีเมียมมากขึ้น
อืม
นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับจากการที่ผมได้พูดคุยกับ
อืม
คนรู้จักที่เขาเป็นผู้บริหารอยู่ในธุรกิจ beauty พวกที่แบบขายพวก skincare perfume body care personal care พวกนั้นนะครับ พวก beauty ทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่มีการแพทย์มาเกี่ยวนะครับ เขาก็เคยมี analyze ในกลุ่มของเขาเองด้วยซ้ำระดับ global ว่าต่อไปเขามองว่า aesthetic market ก็คือการแพทย์ความงามครับ
อืม
จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมา disrupt ตลาด beauty เพราะว่า
ครับ
คนจะรู้สึกว่า ต่อให้ฉันทาครีมกระปุกละหมื่น20,000 30,000เนี่ย
อืม
มันไม่มีทางตอบโจทย์ละ
อืม
ปัญหามันจะไม่สามารถถูกแก้ได้แค่ครีมกระปุกละเป็นหมื่นเป็นแสนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องเข้ามาหาในกลุ่มการแพทย์ความงามพวกนี้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรพวกนี้ไม่จะเป็น
อืม
megatrend aging society นะครับ
ครับ
การที่เราจะไป disrupt beauty market พวกนี้มันจะทำให้คนเนี่ยเข้ามาในกลุ่มตลาด health and beauty มากขึ้นครับ
อืมนะครับ
ครับหมออภิรุจถามนิดหนึ่งนะฮะคือด้วยธุรกิจของเราเนี่ยก็หลักๆมันเป็นธุรกิจการให้บริการทางการแพทย์ เฉพาะทางถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
โอเคทีนี้เนี่ยด้วยธุรกิจการให้บริการเนี่ยมันควรจะต้องมีเรียกว่า profit margin นะฮะอัตรากำไรที่มันสูงหรือเปล่าโดยหลักการทั่วๆไปทีนี้ผมสำรวจดูเนี่ยของเรามันก็ทรงๆอยู่ประมาณสัก 13% กว่าๆ 14% กว่าๆนะฮะมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วมันควรจะต้องมี margin ที่ดีกว่านี้ไหมแล้วทำไม margin มันถึงอยู่ประมาณเท่านี้ครับ
ครับคือโดยปกติอะครับถ้า GP ของเราครับก็อยู่ที่ประมาณ57 55% ประมาณ55ถึง58ซึ่งก็ถือว่าเป็น norm ของธุรกิจนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า
อืม
ในจำนวน profit ที่เป็น net profit นะครับถ้าเทียบกับในธุรกิจที่เป็นเรื่องของการแพทย์ความงามเนี่ยครับถือว่าเราไม่ได้ต่ำกว่าคู่แข่งอะไรนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเรามีเรื่องของการลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
เพื่อการเติบโตในอนาคตนะครับแล้วก็
ครับ
มีเรื่องของมาตรฐานบัญชีที่ว่าสมมติลูกค้ารับเงินมายังไม่ใช้บริการอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า fixed cost ต่างๆมันเกิดไปแล้วเช่นอะไรอะค่าชั่วโมงแพทย์ค่าหมอค่าที่ค่า
อ๋อ
marketing มันเกิดไปแล้วซึ่งพวกนี้รายได้พวกนั้นมันยังไม่วิ่งเข้าเลยมันจะไปอยู่ในบรรทัดรายได้รับล่วงหน้า unearned หมด พวกนี้มันก็มีผลในเรื่องของกำไรด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับเข้าใจแล้วคืออันนี้จะเป็นลูกค้าแบบพวกที่อาจจะซื้อ member หรือว่าซื้อแพ็กเกจระยะยาวถูกต้องไหมฮะ
ครับแต่ระยะยาวระยะสั้นปกติถ้ายังไม่ให้บริการนะครับส่วนใหญ่ก็ ไปอยู่ใน unearned หมดเลยถ้าไปดูในงบเราเห็นว่า unearned เราก็บวมประมาณ300กว่าล้านนะก็คือรอลูกค้ามาใช้แค่นั้นนะครับ
อืม แล้วมันต้องทยอยบันทึกยังไงก็เหมือนกับรับเหมาหรือเปล่าคือทยอยบันทึกตามการส่งมอบงวดงาน
ครับใกล้ใกล้เคียงอย่างนั้นครับแต่ว่าถ้าคนจะดูเรื่องของธุรกิจ KLINIQ นะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องงบการเงินเยอะนิดนึงเพราะว่าเรามีมาตรฐานการเงินมาจับหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของTFRS 15 เรื่องของ Breakage นะครับหรือว่า TFRS 16 เรื่องของ
เออ
ROU สัญญาเช่าพวกนี้ครับซึ่งอาจจะทำให้บางครั้งเราอาจจะแปลผลตรงๆไม่ได้แต่ว่าถ้าศึกษาผมว่าก็เข้าใจได้ไม่ยากหรอกครับแล้วมันก็เป็นอันที่เราสนุกเพราะเราจะเข้าใจธุรกิจเราไปด้วยครับ
อืม
ใช้เงินระดมทุนในครั้งนี้ดูแล้วเนี่ยถ้าดูจากใน filing เนี่ยก็กรอบการใช้เงินก็อยู่ประมาณสักนู่นนะฮะภายในปี 2018 เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะตั้งคำถามกับคุณหมอนิดหนึ่งนะครับว่า ในช่วงระหว่างนี้ปี 66 ปี 67 ก่อนที่ไปถึงปี 68 ที่จะเป็นเรื่องของการลงทุนที่ แล้วเสร็จตรงนี้นะฮะการเติบโตของตัวของ KLINIQ เนี่ยจะเติบโตยังไงบ้างครับ
จริงๆถ้าแผนการเติบโตเรามีตั้งแต่เรื่องขยายสาขานะครับปกติก็เราตั้งแผนไว้รวมประมาณ 6-10 สาขาต่อปีนะครับแล้วก็ สาขาหนึ่งก็ใช้เงินทุนเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ประมาณ30ล้านบาทอันนี้คือยังไม่ถึงว่าเราลงเป็น full option นะครับถ้าแบบ flagship store ก็อาจจะประมาณ 50-60 ล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าศูนย์ศัลยกรรมก็ประมาณ100บวกลบประมาณนี้ครับแล้วก็ลงเครื่องมือแพทย์ในสาขาเดิมเพราะว่าบางเครื่องมือเราอาจจะยังไม่ได้มีทุกสาขา มีบางสาขาบ้างนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในแผนการใช้เงินในช่วง3ปีนี้ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็คือทยอยแหละแต่ที่บอกว่าปี 68 อันนั้นคือฟลูละสำหรับในแง่ของการลงทุนที่จะครบวงจรละในแง่ของปีถูกปะฮะคุณหมอ
ครับเราคาดว่าจะเนี่ยแผนใช้เงินก็จะอยู่ในช่วง3ปีนี้ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจจากปีนี้ไปถึงปี 68 นี่มันจะต่างกันเยอะไหมฮะถ้าดูจากในแง่ของงบการเงินหรือว่าโครงสร้างรายได้ต่างๆตัวนี้ฮะ
ก็อย่างที่แจ้งว่าที่ผ่านมาเป็นการโตแบบ conservative ด้วยตัว budget ของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีตัว budget มาเพิ่มจากใน IPO เราก็ต้องพยายาม ใช้ utilize เงินทุกบาททุกสตางค์ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ
นะครับครับเอ๊ะคุณหมอนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงเรื่องของบริษัทนี้ไม่มีหนี้แต่ผมไปดูในงบการเงินแล้วมันมีตัวของส่วนของ DE ประมาณสัก3เท่ากว่าๆเอ๊ะตรงนี้มันมาจากตัวไหนฮะครับครับ
ครับ ใช่ครับถึงบอกว่าเรื่องงบการเงินเรานี้ถ้าไปนักศึกษานี้ก็น่าสนใจพอสมควรเช่นอันมีหนี้พวกนั้นนะครับมันเป็นหนี้เป็นเรื่องเทคนิคทางบัญชีครับเช่น
ครับ ครับ
unearned อย่างเงี้ยครับมันเป็นหนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ยแต่เราได้เงินมาแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ในหนี้ก้อนนั้น
อืม
หรือมันจะมีหนี้พวกกลุ่มบางอันที่เป็นเรื่องเทคนิคทางบัญชีอันนี้ผมอาจจะตอบได้ไม่ละเอียดแต่ว่าเอาเป็นว่าหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยครับเราไม่มีครับ ประมาณนั้นหนี้ที่คนเข้าใจกันว่ามันคือหนี้ครับเราไม่มี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในงบผมนะว่าเขาน่าจะแบ่งเป็นหลายบรรทัดอยู่
อ๋อเป็นหนี้ทางการค้าในลักษณะนั้นหรือเปล่า
ถ้าแบ่งเป็นหนี้จริงๆที่แบบหนี้ที่มีการค้าพวกนั้นมันก็เหลือประมาณไม่ถึง1นะครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 0.8 กว่าๆเนี่ยครับ
อืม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 ครับ
อืมโอเคหลักๆเป็นหนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ยเป็น non interest bearing debt ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ mainly คือพวกรายได้รับล่วงหน้าที่รับเงินมาแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อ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 ครับครับอืม
ก็รับล่วงหน้ามามันก็ต้องมีการบันทึกกลับไว้ก่อนนะฮะว่ามันก็เป็นหนี้แล้วเดี๋ยวพอเรามีการทยอยส่งมอบ งานนะฮะก็คือจะค่อยๆมาบันทึกในส่วนของหนี้ตรงนี้ให้มันลดลง ถูกต้องไหมฮะ
แต่ครับแต่พวกนั้นเวลาบันทึกมันคือวิ่งเข้าแทบจะบรรทัดสุดท้ายเลยเพราะว่ารายได้ fixed cost ส่วนใหญ่มันรับรู้ไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นถ้าดู
อ้าว
ครับ
ทีนี้ ทิ้งท้ายสักหน่อยวางแผนการเติบโตคือมองภาพของ KLINIQ เนี่ย ในช่วงอนาคตนะฮะประมาณสัก3ปี5ปีต่อจากนี้ตั้งเป้าไว้อย่างไรครับ
ก็จริงแต่KLINIQ เรามี vision อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องการเป็น ผู้นำในด้าน Health and Beauty นะครับคือเรามองตัวเราเองเนี่ยเป็น Health and Beauty Destination ครับว่า อะไรที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจการแพทย์ความงามเราต้องการที่จะ ขยายแล้วก็เติบโตพวกนี้ครับเพื่อให้รองรับให้ลูกค้าเนี่ยเกิด customer journey นะครับในเรื่องของการแพทย์ความงามเพราะเรามองว่าต่อไปเทรนด์สุขภาพเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องภายนอกเดียว ทั้งเรื่องความสวยงามจากภายนอกความสวยงามจากภายในพวกนี้จะเป็นสิ่งที่คนมองหาในระยะยาวเพื่อเพิ่ม self esteem แล้วก็ทุกคน จะมีอายุยืนขึ้นอย่างอายุยืนขึ้นอย่างมีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วครับ
ครับครับครับมีอีกสักนิดหนึ่งฮะคุณหมอครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าตราบใดที่คนไม่หยุดสวยไม่หยุดหล่อ
ครับผม
ของเราจะโตอย่างต่อเนื่องจะใช้คำนิยามนี้ได้ไหมฮะ
ครับคือจริงๆผมว่าตราบใดที่คนเรายังมีอายุยืนยาวอยู่นะครับผมว่าเรื่องเนี่ยความสวยความงามบุคลิกภาพพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่คนอยากจะ อัปเกรดตัวเองอยู่เสมอนะครับแล้วยิ่งสมัยนี้เนาะกระจกมีทุกที่เลยแล้วก็โซเชียลมีเดียทุกคนไม่ต้องรอไปถ่ายกล้อง
ครับ
ที่สตูดิโอหรือว่าอะไรทุกคนสามารถที่จะเห็นรูปตัวเองโชว์รูปโปรไฟล์ตัวเองบนโซเชียลมีเดียได้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ย รู้จักอยากที่จะอัปเกรดแล้วก็ improve ตัวเองบุคลิกภาพตัวเองมากขึ้นอย่างล่าสุดเนี่ยผมคุยกับเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนบอกโอ้ iPhone 14 อันใหม่ออกมาถ่ายรูปแล้วฉันอยากจะเดินเข้า KLINIQ เลยเพราะว่ารู้สึกว่ารับไม่ได้แบบว่ารอยย่นตีนกามาเยอะกว่าเดิมมาก กล้องมันละเอียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับนะครับ เอาละคุณหมอครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นะครับคุณหมออภิรุจนะครับทองวัฒน์นะครับ CEO ของทาง KLINIQ นั่นเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าน่าจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นสำหรับตัวของหุ้น KLINIQ นะครับที่เขาเทรดในวันจันทร์นี้นั่นเองนะครับ